วันวันหนึ่งของนักบวชมาธา
อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณนักบวช
อรุณสวัสดิ์เช่นกันค่ะอ๋อ
อะ
นั่นมาสเตอร์นี่นา อรุณสวัสดิ์เช่นกันนะคะ
อะอรุณสวัสดิ์ เช่นกันครับ
เอ๊ะ เป็นอะไรหรือเปล่าคะ มาสเตอร์ อาการดูแปลกๆนะคะ มาสเตอร์ มีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ
อ่าไม่นี่ ไม่มีอะไรหรอกนะ
หืม ชิเป็นอะไรของคุณคะมาสเตอร์ ถ้าคุณเป็นผู้ชายจริงๆแล้วก็ไม่ต้องมาลีลา จะพูดอะไรก็เสียงดังๆ พูดให้ชัดเจนด้วยค่ะ
ค่ะคุณมาธาเป็นตำรวจแท้ๆแต่ทำไมชุดคุณถึงได้ดูลามกจังเลยครับ
เอ๊ะอ่า ขอโทษค่ะ มัน มัน มันก็ เออเป็นชุดลามกจริงๆนั่นแหละ เออมาสเตอร์ ได้ยินที่ฉันพูดอยู่หรือเปล่าคะ <coughs> กรุณาสนใจดิฉันหน่อยค่ะ
หึ ผมต้องยอมรับแล้วล่ะว่าชุดของเธอเป็นปัญหาสำหรับผม
เฮ้ย แต่ถึงอย่างนั้น ฉันก็แนะนำว่าอย่าเอาแต่จ้องหน้าอกแบบโจ่งแจ้งกับใครนะคะ
อย่าเข้าใจผมผิดที่ผมกำลังดูอยู่คือหน้าท้องของเธอ
เฮ้ย มาสเตอร์นะมาสเตอร์